สวัสดีค่ะ วันนี้ Nation Weekly เราได้รับเชิญจากเจ้หองหรือสุนิสาทันทวี กลุ่มบริษัทฮาร์ดแวร์ชลบุรีได้แก่บริษัททะเลฮาร์ดแวร์จำกัด บริษัทเมืองน้ำฮาร์ดแวร์จำกัด บริษัทบัวหลวงทองปาล์มออยล์จำกัด กับความศรัทธาในองค์หลวงปู่แก้วแห่งวัดเครือวัลย์ ซึ่งวันนี้เจ้หอมได้ทำบุญให้หลวงปู่แก้ว พร้อมกับทำบุญให้กลุ่มผู้พิการทางสายตาชลบุรีกว่า เก้าสิบ คนที่เดินทางมาในนามสมาคมส่งเสริมชีวิตคนตาบอดชลบุรี นำโดยนายปิยะ หรือกัตธรรมศรีสะอาดนายกสมาคมนะคะ นอกจากนี้ยังมีผู้ร่วมบุญได้แก่กลุ่มคนแห่งแผ่นดิน บริษัท ห้าศูนย์ห้า โภคภัณฑ์จำกัด และคณะศิลปินดารานักร้องอย่างเช่นหลังร็อกเคสตราตลกชื่อดังถั่วและค่ะ เจ้าหอมบอกว่าการทำบุญวันนี้ก็เพราะศรัทธาในองค์หลวงปู่แก้ว และที่สำคัญต้องการให้กำลังใจกลุ่มผู้พิการทางสายตา ที่มีความขยันมีความอดทนในการที่จะสร้างอาชีพ และที่สำคัญเราเพิ่งจะทราบว่ากลุ่มผู้พิการเหล่านี้เขาได้มีบทบาทในการช่วยเหลือพนักงานออฟฟิศต่างๆ ที่มีปัญหาเรื่องออฟฟิศซินโดรมนะคะ ตามกฎหมายมาตรา สามสิบห้า ที่เปิดโอกาสให้ผู้พิการได้เข้าไปทำงานในบริษัทใหญ่ๆ ที่มีพนักงานเหล่านี้อยู่ ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าวันนี้สังคมเปิดโอกาสให้ผู้ด้อยโอกาสทางสายตาได้อยู่ร่วมกับสังคมอย่างเท่าเทียมกันค่ะ
เหมือนกับเขาช่วยคนเขาบอกเขามีกลุ่มหนึ่งประมาณเกือบร้อยคนที่เขาช่วยเหลือในพาลูกคนคนในกลุ่มตาบอดไปส่งที่ตามโรงงาน
อืม
เหมือนกับให้เขามีรายได้
ค่ะ
ไอ้ความที่เขาน่ารักเนาะ
อืม
ก็เลยพี่วิชาเขาบอกว่า ก็ลองจัดให้เป็นกำลังใจให้เขาหน่อย ก็พอบอกเขาก็จัดเลย แล้วตั้งใจจะทำอยู่แล้วเมื่อเมื่อสองสองปีที่แล้วก็ตั้งใจจะทำ ตอนนี้ก็เลยได้จังหวะทีเดียวก็พูดปั๊บทำปุ๊บ
เขาเรียกว่าวันนี้มีคนตาบอดมาทั้งหมด เก้าสิบ กว่าคนใช่ไหมคะ
ก็ของมาเก้าสิบอันไม่พอแจก
อ๋อส่วน
เพราะทีแรกเขาเขานัดไว้ประมาณเจ็ดสิบกว่าค่ะ แล้วเลยเอาของมาทั้งหมดซื้อของมาประมาณรอเอ่อเก้าสิบ พวกพวกไอ้ไอ้พัดลมอะไรพวกนี้แต่ไม่พอแจก
ค่ะ ก็ส่วนใหญ่เป็นของใช้จำเป็น
ใช่พัดลมหม้อหุงข้าวแล้วก็อะไรได้เป้แล้วก็ไอ้
ค่ะ
กระทะไฟฟ้า
ได้โอกาส
โอ้ดีใจมาก
จำนวนมาก
ดีใจมาก ดีใจมากกว่าอย่างอะไรทั้งสิ้น แล้วทุกครั้งที่ได้ทำบุญกับหลวงพ่อแก้วนี่บอกตรงๆว่ามีความสุข มีความสุขมากเลย อ่ะจริงๆ
แด่องค์สมเด็จพระไอ้ หลวงปู่แก้ว
แด่หลวงปู่แก้ว
ขอให้หลวงปู่แก้ว
ขอให้หลวงปู่แก้ว
ได้โปรดเมตตา
ได้โปรดเมตตา
ได้มารับ
ได้มารับ
สิ่งของที่ข้าพเจ้า
สิ่งของที่ข้าพเจ้า
ได้ มาถวาย
ได้นำมาถวาย
ครั้งนี้ด้วยเถิด
ในครั้งนี้ด้วยเถิด
หากข้าพเจ้า
หากข้าพเจ้า
ทำผิดพลาดประการใด
ทำผิดพลาดประการใด
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
และครอบครัว
และครอบครัว
ให้ขออภัย
ให้ขออภัย
ไว้ณที่นี้ด้วย
ไว้ณที่นี้ด้วย
สาธุ
สาธุ
สาธุสาธุอ้าวฝากไปที่นั่นที เออ นะฝากด้วยฝากด้วย อ่า
และนี่คือบรรยากาศการทำบุญหลวงปู่แก้ว วัดเครือวัลย์ จังหวัดชลบุรี เนชั่นวีคลี่ นิชา เจาวัฒนารายงาน
เราก็เลยออกแบบสถานที่นวดให้เขาส่วนหนึ่ง และอีกฝั่งหนึ่งก็ไว้สำหรับก็ดูดูหมอ
อืม
เพราะเขาดูหมอไพ่ยิปซีด้วย
ค่ะ
ก็เลยแบ่งเป็นสองโซน ข้างหลังก็เป็นห้องครัว
ค่ะ
แบ่งโซนให้ให้เขาเรียบร้อย พอดีจังหวะดีบ้านหลังนี้หน้ากว้างห้าเมตรกว่า ก็เลยทำให้เราแบ่งได้สะดวกหน่อย ก็เลยกลายเป็นบ้านที่ที่ที่มีแต่คนเห็นก็ถูกใจ
เห็นว่าเป็นบ้านที่ใช้กุญแจดอกเดียว
ค่ะ เพราะว่าเขา ถ้าเขาไม่ใช้ดอกเดียวเขาก็บางทีเกิดกรณีมีเหล็กดัดหน้าไฟไหม้มันก็อันตรายอย่างเงี้ย ก็เลยพยายามทำยังไงก็ได้ ให้คุณใช้กุญแจให้ได้ดอกเดียว
อ๋อ ก็คือดอกเดียวนี้เปิดได้ทุกส่วนของบ้าน
ไม่ไม่ไม่ต้องส่วนส่วนหนึ่งไม่ต้องใช้กุญแจ
อ๋อ ส่วนไม่ต้องใช้กุญแจ
เขาก็มองดูว่าเอออย่างนี้ทำได้ นะครับ เราก็สามารถทำออกมา <coughs> ตรงนี้ก็เป็นสำนักงานด้วยครับ เป็นสมาคมด้วย แล้วก็เวลาประชุมเราก็จะเอาของออกแล้วก็โต๊ะมาตั้งแล้วก็นั่งคุยกัน
อืมแล้วจุดเด่นจุดเด่นที่เขามาดีไซน์นี้อะไรบ้างฮะที่ทำฟังก์ชันอะไรพิเศษฮะที่เจ๊หองมาช่วยทำ
ประชุม ก็คือหนึ่ง ฟังก์ชันที่ทำก็คือเรื่องประตู การเข้าออกโดยใช้กุญแจกุญแจแค่ดอกเดียว
อืม
การใช้ เอ่อเขาเรียกว่า การใช้พื้นที่ค่อนข้างจำกัด ก็คือมีห้องนวด แล้วก็ห้องรับแขกฟัง นะครับ แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับ ความเข้าใจในตัวเราว่าเราต้องทำแบบไหนกระไดที่แคบเราก็เพิ่มกระไดขึ้นมานะครับ ให้มันยาวออกมาอะไรเงี้ยครับ
อืม เราเห็นเวลาเดินเอ่อมีเหล็กมีอะไรที่ ในเชิงสัญลักษณ์ให้เราจับให้อะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ก็คือเหมือนกับว่า
ออกแบบอย่างนี้
คือบ้านมันจะไม่ค่อยกว้างมากคือถ้ามันกว้างมากเราก็จะแบ่งครึ่งเงี้ยแล้วก็เดินตามแนวของ สิ่งของที่เขาวางไว้ มันค่อนข้างง่ายอะครับเหมาะกับคนตาบอดโดยเฉพาะเลย